วิลล่าดวงจำปา ชื่อมันคล้ายๆว่า จะสะท้อนบุคลิกภาพของสิ่งที่เราอยากเป็นนะคะ เลือกเป็นสไตล์ colonial แล้วก็ให้ concept เนื่องจากว่าเราอยู่ location เราอยู่บนถนนคนเดิน แล้วก็อยู่ในคูเมืองเก่า ก็เลย คิดว่า concept มันน่าจะเป็นที่พัก ที่ว่าเหมือนนักเดินทางเนี่ยมาพักอยู่ใน ตึกโบราณ แต่ว่ามีความทันสมัยสะดวกสบายเหมือนโรงแรม แล้วก็เมื่อสัก เดือนที่แล้วเราก็เพิ่งจะเปิดบริการ โยคะ เป็นศาลาไม้ไผ่โยคะในบรรยากาศสวนแล้วก็ศาลาไม้ไผ่ที่ใหญ่มาก คือถ้ามีเวลาว่างแล้วอยากจะมาเที่ยวเชียงใหม่ ในอีกรูปแบบหนึ่งคือสัมผัส เมืองเก่าค่ะมาพัก ที่วิลล่าดวงจำปาเนี่ยสามารถที่จะเดินไปดูความงดงามของสถาปัตยกรรมของวัดเก่าๆสามารถที่จะขี่จักรยานเล่นตอนเย็นๆในคูเมืองเก่านี้ ก็เชิญ มาพักที่นี่ได้ ยินดีต้อนรับ